โลโลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเรนก็จะมาอัปเดตวันออกอากาศซีรีส์วายเรื่องใหม่ให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะรอคอยมากๆเพราะเคยออกอากาศไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับสำหรับซีซั่นที่1แต่บอกเลยว่าบทสรุปความรักของหลายๆคู่เนี่ยก็ยังไม่ได้ลงเอยขนาดนั้นก็ยังไม่ได้คำตอบด้วยสำหรับบางคู่เนาะหลายๆคนเนี่ยน่าจะเดาได้แล้วแหละว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับนั่นก็คือเรื่อง Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักซีซั่นที่2นั่นเองเรื่องนี้นะครับบอกเลยว่าประสบผลสำเร็จมากๆตั้งแต่ซีซั่นที่1แล้วแหละด้วยนักแสดงที่มีความน่ารักมากๆเรื่องราวที่มีความน่าสนใจพูดถึงความรักในรูปแบบใหม่มากขึ้นบางทีความรักมันก็ไม่ได้จำกัดที่จะต้องเป็นเพศอะไรอายุวัยแล้วก็การศึกษาต่างๆเพราะว่าบางทีความรักมันก็ขึ้นอยู่ที่ใจที่เราใช้ในการสื่อสารกันไม่ว่าจะอยู่ใน generation ไหนก็ตามนะครับยิ่ง generation Y เนี่ยเฮ้ยแบบพวกเขาคิดว่าความรักอ่ะมันก็คือเรื่องที่มีความท้าทายนั่นเองสำหรับซีซั่นที่1นะครับก็จบลงไปที่ 12 episode ด้วยกันเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ลงเอยครับบทสรุปความรักของหลายๆคู่เนี่ยเฮ้ยแบบพวกเขาจะลงเอยยังไงก็ยังไม่ได้คำตอบก็เลยเกิดมาเป็น Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักซีซั่นที่2ออกมาซึ่งการกลับมาในครั้งนี้นะครับก็จะพูดถึงมิตรภาพความรักแล้วก็ความสุขในหลากหลายรูปแบบมากขึ้นเรื่องราวของธนูวายุที่ยังไม่ได้รับคำตอบมากิตปอกตองและอีกมากมายความสัมพันธ์ว่าจะเป็นยังไงมาลุ้นความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งความสนุกและความวุ่นวายในรั้วมหาวิทยาลัยพร้อมขนทัพนักแสดงมาทั้งค่ายเช่นเคยใน Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักซีซั่น2 The Series เรื่องนี้นะครับจะเริ่มออกอากาศวันที่ 21 ธันวาคมทางช่อง 3 แล้วก็ย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน iQIYI ตอนนี้นะครับก็มีตัวอย่างปล่อยออกมาแล้วแหละซึ่งน่ารักแล้วก็ฟินมากๆมารอลุ้นกันละกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วว่าบทสรุปความรักของพวกเขาเนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย